6 7 2มา ต้องไปฝึกกิน อะไรนะ วิสกี้เหรอ เหล้าขาวสักวัน 4 6 7ตั้งมา5 6 7หลังตึงค่ะ ค่อยๆทำนะคะเพื่อตัวเรานะ ใครทำใครได้ อยู่เบาๆ5 6 7ข้างมาค่ะ
มองดอกผักขยงยามฟ้าและคำลงมา
4 5 6 7เอาเล็บเคอค่ะ
แอบเพ
พยายามพับ
พิจารณาเรื่องยามฟ้าลงหวนหวน
ให้ปลายเท้าเราทิ่มลงไปเข่าทิ่มหน้าขาตึง
เดือด เดือดแท้คำเมืองมอรำพานหัว
5 6 7 บิดมา
เมฆดำลอยปันปวนฝนตกมาสู่อีสา
2 3 4 5 6 7 8ดอกมาค่ะ
น ปู่ย่าตีตั้งแต่ทุกคนและเขียวตาคนคุยเสร็จงานเล่มจ้า
4 5 6 7 โยกไว้ 2 3 4 5 6
นารุงแดงของถูกพื้นชาวตัวรีบออก
7 8 ขย่งนะคะ
อะไรรถไทยทุ่งนาเรียบน้ำปลา
น้ำหนักที่ปลายเท้า 5 6
นำทน
7 กระดกมา 1
เจ็บเจ็บอีสานบ้านของเฮาอาชีพตั้งแต่นั้นดน
2 3 4 5ส้นเท้ามา
เอานาสู่พระปนเฮ็ดนาไรบ่ได้
5 6
เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้
7 8มา
เศร้า
เรียบ
ฟอนน้ำกันเด้อพี่น้องด้านหน้ารถแห่เด้อพี่น้องเด้อ
5 6 7 สะโพกมองฟ้า5 6 7 8
โอ้ โอ้ โอ้
5 6 7 8 พับขามา
โอ้นอ โอ้นอ โอ้นอละโอ้นอโอ้
นิดเดียวนิดเดียวยืดให้ได้ทุกข้อต่อนะคะ ยกเข่าขึ้น
พอเอ้ยมรเสียงกบร้องอกอกรำเนา
5 6 7 เอาวาง
หากเล็บหากกระดา
เข่าวางไว้น่อง
กระโดดละผักอี
มองหัวไหล่ตัวเอง
มาจาก บานาพบตกมาตีพอง
เปลี่ยนค่ะเก่งมากเก่งมาก
คนเลง
ครับ
ดินห้วย
การทรงตัวนะ
น้องแห้งอยากอายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อและอย่าเดินสายนับวัน
หน้าขาตึง อาเหยียดไป 5 6
กับกายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง
7 ยกเข่าขึ้นหลังตรง
เสียงแค่กล่องเสียงตุบตุบ
เก่งมากค่ะค่อยๆทำเท่าที่เราทำได้
รุมตุบ ตุบ เสียงแค่เสียงหลอนหลอ
วาง เอาเข่าวางไว้น่องลูก
มาเด้อมาซอยกันซอ
เก่งมากสูดลมเข้า 4ครั้ง
อีสานนอ
บิดตัว
บ้านของ เฮา
ไปข้างหน้าข้างหน้า
มาเด้อพี่น้องเด้อบ้านเฮามื้อนี้
แยกแขนออกกดไหล่ให้ต่ำเชิดหน้าไว้
มีงานบุญใหญ่นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับโมทนาบุญกับทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตของเรานะฮะ
จับปลายเท้า จับส้นเท้าก้มหัวให้ชิดเข่าได้ยิ่งดีนะคะ อัดตบขาขึ้นมาค่ะ
รำสวยทุกคนเลยวันนี้ โดยเฉพาะนางรำ
<laughs> มีคนเดียวตบมา
มวนโอ
เท่าที่ทำได้นะคะสุขภาพดีที่ตัวเราใครมาใครได้ท้ายทอย ก้มคอลงค่ะ
โอ้
ข้าง
โอ้โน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 
เปลี่ยนค่ะ
ฟอนไปพี่น้องเอ้ยมวนเอ้ยมวนเสียงกบร้อง
เอาเชิดหน้า ดันไปให้สุด
รับดาวผักมิผักกระดาวผักกระโดนละผักเอ
ฝ่ามือนะคะ
ธรรมชาติแห่งมัน
ดันนะอย่าจับเฉยๆ
ฝนตกมา มีของกิน
อันนี้ก็ดันให้ตึงเลย
คนแรงแห่งแผ่นดินไทยเมืองนองแห่งเหือ
กดลงไปที่หัวเข่า
มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อนะงาเดินสาย
5 6 7 8เอาไป
น้ำมันกับตายบ่าวสาวไรเข้าเมืองกรุงเอ้า
ดัน ลง
เสียงแค่กับเสียงตุกตุกรุงตัว
ลง
ลุกตุกเสียงแค่กับเสียงสอนนออ่อนแล้ว
สะบัดนิ้วมือนะคะ
มาเด้อมาซอยกัน
ขอบคุณสมาชิกทุกท่านสุดลมเข้าพร้อมกัน4
รอ
ครั้งนะ
อีสานน้อง
ย่อ ให้ก้นเราตึง
ของ
เยี่ยม เร็ว สุดท้ายแล้วเปล่งเสียงให้ดังแล้วเริ่มแถวค่ะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน
ขอเสียงสาวสวยด้านหน้ารถแห่ดังๆอีกทีหน่อยเลย เชิญเชิญ อย่าไปพี่น้องเด้ออย่าฝ่าว่าเลยพี่น้อง